ขับรถมาจากไหน
มาจากถนนพระเทพ
ถนนพระเทพเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เอ่อ
วันนี้คุณลุงชาญยุทธขับรถอะไรมา ยังไม่ให้บอกยังไม่ให้บอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเราไปส่งเขาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขับรถอะไรมานะ เชิญครับ เชิญครับ ยินดีต้อนรับครับ
คลิปนี้ยาวหน่อยนะ แต่สุดยอด
เส้นใหญ่น้ำเยอะ
ความสำเร็จของคุณคืออะไรไม่รู้ แต่นี่คือความสำเร็จในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวของผมที่ได้บริการผู้เฒ่าวัย 91 ปีเห็นแล้วมันตื้นตันใจจริง ๆ อย่างบอกไม่ถูก
ไปเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟคุณลุงชาญยุทธกันเส้นใหญ่ไม่ใส่ผักนะ ไม่ใส่หมูตุ๋นไป
เอาลืมกากหมูคุณลุงก็ทวง
กากหมูนะกากหมูใกล้หมดแล้วอะแต่ผมลืมเอาไปเสิร์ฟคุณลุงชาญยุทธอะเดี๋ยวรีบทำให้นะ
คุณเชื่อไหมผมมีความสุขที่สุดเลยนะครับ ที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ให้คุณลุงได้ทาน
อ่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณลุงชาญยุทธกันนะครับ คุณลุงทานที่นี่มานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
โอ้
10 กว่าปีไหม
นาน กว่า ตั้งแต่ร้านเก่าเลย
ร้านเก่าที่เป็นหลังคามุมจากแล้วนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
13 ปีแล้วนะคุณลุงนะ
อืม ประมาณอาจจะกว่านั่นก็ได้มั้ง
กว่าแล้วนะนิดนึงคุณลุงชาญยุทธอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อืม อายุ 91
91 จะเห็นท่านนะ เดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะ แต่อาทิตย์หนึ่งก็เจอท่านครั้งหนึ่งอะนะมาบ่อยมากเลยอะนะ
รสชาติอร่อยมาก ผมชอบมาตอนบ่าย เพราะว่าถ้ามา ตอนเที่ยงแล้วมันคนเยอะ
ก็เลยต้องมาตอนบ่ายเนาะคนจะน้อยหน่อยนะ
คน
วันนี้ขอบพระคุณคุณลุงมากนะครับ ที่เข้ามานะครับคุณลุงชาญยุทธนะครับ ลูกค้าประจำ ชอบเลยชอบเลยแกมาทีไรนะเราต้องบริการเต็มที่
ต้องเก็บ
เลี้ยง
ไม่เลี้ยงอะต้องเก็บถ้าไม่เก็บแล้วไม่มา
อ๋อได้ขอบพระคุณมากนะครับ
อร่อย
ไปครับเราไปส่งคุณลุงกันครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณลุงขับรถอะไรมานะครับ วันนี้นะครับ
เอาจริงนะ ผมอยากเลี้ยงแกทุกมื้อเลยนะที่แกมาทานนะ แต่แกไม่ยอมอ่ะดิทุกคนดูนะ แกขับรถนะ Honda Civic สีดำมานะครับวันนี้ คุณลุงแกจะเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆนะ ไม่ซ้ำกันหรอก สุดจริง ๆ นะ หูตาดิงดีมากเลยนะ มองชัดเจนนะขับรถได้ด้วย